สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับพี่น้องครับ มีการพบโอมิครอนลูกผสมอีกแล้วครับท่าน และวันนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า สูงที่สุดเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ โอมิครอนลูกผสมมาแล้วนะครับแพร่เร็วกว่าทุกสายพันธุ์ พบในไทยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งราย ข้อมูลวันนี้นะครับ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ แจ้งว่าเป็นโอมิครอนลูกผสมนะครับ แพร่เร็วกว่าทุกสายพันธุ์ แล้วก็พบในไทยแล้วจำนวนหนึ่งรายนะครับ โดยที่วันนี้นะครับศูนย์จีโน ทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ได้แจ้งโพสต์ข้อความว่าองค์การอนามัยโลก ได้แจ้งว่า เตือนโอไมครอนสายพันธุ์ลูกผสม XE ที่แพร่เชื้อได้ติดต่อได้ง่ายและรวดเร็วกว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทุกสายพันธุ์ที่เราเคยประสบมานะครับซึ่ง XE นี่นะเป็นสายพันธุ์ลูกผสม ระหว่างโอไมครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด หนึ่ง และ บี เอ จุด สอง นะครับซึ่งไม่ใช่เดลต้าคอนซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดลต้ากับโอมิครอนนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่ตั้งชื่อให้อย่างเป็นทางการจนกว่า XE จะแสดงอาการทางคลินิกที่รุนแรงแตกต่างไปจากสายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นนะครับ จึงประกาศแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าโอไมครอนสายพันธุ์ใหม่ XE พบแล้วในไทยแพร่เร็วกว่าทุกสายพันธุ์นะครับซึ่งในวันนี้นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อจำนวน สองหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า รายนะครับแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิต เก้าสิบหก ราย นับว่าเป็นยอดเสียชีวิตที่สูงที่สุดเลยทีเดียวนะครับในช่วงระยะที่ผ่านมานะครับ จึงขอฝากกระซิบซ้ำย้ำเตือนให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับ เราปฏิบัติหน้าที่นะครับ ควบคุมป้องกันเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมฝากบอกต่อกันด้วยนะครับโควิด สิบเก้า ถ้าเราเฝ้าระวังดีจำกัดพื้นที่ได้ดี ผู้ที่เจ็บป่วยเข้ารับการรักษาตามระบบ ก็คิดว่าโควิดก็จะหมดไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วไทยทุกคนเลยนะครับ สู้ต่อไปนะครับหมอชาติก็จะสู้เช่นเดียวกันนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องทุกคนครับ พี่น้องครับสำหรับวันนี้หมอชาติก็มีเรื่องมาคุยให้กับท่านพี่น้องอสสอสมฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ